ลายที่เพศลายเนี้ยมันทำเด้อ
ขยำขยำเค็มนิดหน่อยนะคะตัวนะ
มันเป็นตรงต้นเหรอเครื่องเอามา
เออไม่ได้กูรู้แล้ว พี่ว่าจะทำยัง
มานี่ เออ
เออ
เสร็จแล้วทุกคนเตรียมเอาไปเวฟใช่ไหมพี่บิว
ครับ
เราต้องหมักก่อนใช่ไหมพี่
ใช่หมักกับไอ้ขมิ้นแล้วก็ไอ้กระเทียมแล้วเราก็ใส่ผงรสนัวลงไป
โอ
ตำให้เข้ากั้นแล้วเอามา
ย แซบแซบน่ากินน่ากิน เดี๋ยวเราเอาหมักสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปอบกันนะคะ อ้าว ตัวใหญ่มาก ตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวที่สอง ความจริงเราได้มาหกตัวใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเราเก็บไว้สองตัว
ในโบนะครับเดี๋ยวเราไม่ได้ขายตอนที่บ้านจับมานะ
<laughs> อันนี้บ่อบ่อเลี้ยง
ที่บ้าน
บ่อเลี้ยงที่บ้าน
เราไปยัง
ก็จะมีเสียงเตือนหน่อยเพราะว่าแบตจะหมดนะคะทุกคน แบตมันจะหมด ว้าว ว้าว เต็มเลยค่ะ ปิดฝาเลยพี่บิว ใส่ใส่ใส่ที่หมด ปิดฝา เสียบปลั๊ก แล้วก็กดเครื่องตึ๊ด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  ประมาณสิบนาที เดี๋ยวเรามาเปิดกับปลากันนะคะ ช่วง กับปลากันก่อนนะครับทุกคนโอ้ใกล้จะกินแล้วกรอบไหมพี่
ไม่ตรงกัน
ไอ้กรอบได้ใช่ไหมอ๋ออ๋อ
น่ากิน
ว้าว เสร็จแล้วทุกคน
กินแล้วเหรอ
เอาไปติดตามติดตาม เสร็จแล้วจ้า